พยัคฆราชซ่อน เล็บ ภาคสองเล่มที่แปดตอน ชะตากลั่นแกล้งคน ยามนั้นอุยเจียนกลับเข้างานเลี้ยงในสภาพดวงตาแดงซ่าน หัวเข่าอ่อนระทวย ส่วนสาวงามผมสีน้ำตาลที่ข้างกายกลับงามเปล่งปลั่งสดชื่นแจ่มใสกว่าเดิมอุยเจียนความจริงเตรียมจ่ายเงินเหรียญสามเหรียญซื้อตัวนางทั้งคืนแต่ถึงแม้นึกฝันอย่างบรรเจิดสภาพความจริงกลับโหดร้ายมันเคยเที่ยวซ่องนางโลมมาแต่ไม่เคยผ่านพบสาวงามต่างชาติมาก่อนพอถูกนางกระตุ้นปลุกเราก็หลั่งน้ำรักราวกับทำนบทลายสุดท้ายสาวงามนั้นอารมณ์ค้างเติงปรนนิบัติมันโดยไม่คิดมูลค่ารอบหนึ่งค่อยปล่อยปละละเว้นมันวีเจียนแทบก้าวเท้าออกไม่ไหวคิดอ่านในใจ มารดามันเถอะสตรีนางนี้ร้อนร่านเกินไป เป็นนางหาความสุขหรือว่าเราหาความสุขกันแน่เราควรเปลี่ยนใหม่คนหนึ่ง ในใจครุ่นคิดกวาดตาวุ่นวาย พลันพบเห็นซุนเมี่ยวอี้ที่สนทนาอยู่กับอามี่ ซีหลินและเย่อนาถึงแม้เห็นเพียงเงาหลังแต่ก็กอบด้วยส่วนสัตว์ที่น่าลุ่มหลงเปรียบกับสาวงามผิวขาวที่รูปร่างสูงใหญ่รูปร่างของซุนเมี่ยวอี้ อรชรอ้อนแอนกว่ามากนัก อุยเจียนชมดูจนตากระจ่างวูบ ครุ่นคิดขึ้น สตรีเช่นนี้จึงปราบพิชิตได้ ยามนั้นไม่ทันสังเกตว่าซุนเมี่ยวอี้แต่งกายต่างกับสาวงามที่เป็นเพื่อนบุรุษตัวคนเดียวจึงเดินเข้าไปเรียกหาว่าแม่นาง ซุนเมี่ยวอี้เหลียวหน้ามาตามเสียงอุยเจียนค่อยมีสติแจ่มใสขึ้นมา นี่เป็นสตรีที่งดงามนางหนึ่งแต่คิ้วขนงวงพักเป็นความงามของหญิงสาวชาวฮั่นหากทว่าสาวงามที่ปรนนิบัติแขกเรือไม่มีสตรีชาวฮั่นแม้สักคนเดียวรอจนอุยเจียนสังเกตเห็นเครื่องแต่งกายของอีกฝ่ายอดบังเกิดความกระอักกระอ่วนมิได้ซึ่งความจริงอุยเจียนกับซุนเมี่ยวอี้อยู่ในคาราวานพ่อค้าเดียวกัน เพียงแต่มันไม่มีโอกาสพบกับซุนเมี่ยวอี้เท่านั้น ซุนเมี่ยวอี้สังเกตเห็นความกระอักกระอ่วนของมัน ก็เข้าใจว่ามันไฉนเรียกหานางต้องค้อนมันอย่างขุ่นเคืองวงหนึ่งวีเจียนก็ยกมือลูบจมูกคิดหมายจากไปฮาลีที่ด้านข้างทางหนึ่งรับประทานขนมต้านเกาทางหนึ่งกรอกความคิดต่อเหล่าพ่อค้าว่าจักรพรรดิเถี่ยมู่เอ๋อต้องชนะอุยเจียนจึงกวาดตาผ่านหน้าคนเหล่านั้นแวบหนึ่งขณะจะจากไปพลันเหลือบแลเห็นใบหน้าที่คุ้นตาใบหนึ่งต้องงงงันวูบ เป็นไปได้อย่างไรนี่มันอยู่ที่นี้อุยเจียนรู้สึกเหลือเชื่ออยู่บ้างต้องเดินออกไปหนึ่งก้าวเพ่งตามองให้ดีประจวบกับเสี่ยสินรู้สึกตัวว่าถูกจับตามอง จึงรั้งสายตากลับจากใบหน้าฮาลีมา ทั้งสองพอพบสายตากันอุยเจียนต้องร้องเสียงพิกลเซตึงๆถอยไปสามก้าว บังเกิดความแตกตื่นจนขวัญหนีดีฟอลอบร้องในใจ เป็นไปได้อย่างไร มันอยู่ที่นี้ได้อย่างไร เสี่ยสินมีบรรดาศักดิ์สูงส่งเป็นบุคคลสำคัญของต้าหมิง ไฉนปรากฏตัวบนพื้นที่ของศัตรู มิหนำซ้ำยังคิดอ่านวางแผนยืมมือข้าศึกกำจัดอีกฝ่าย ดังนั้นอุยเจียนเป็นโจรใจหวั่นหวาด พอพบเห็นเสี่ยสินต้องร้องอุทานอย่างลืมตัว เสียงร้องพอดัง ก็ดึงดูดสายตาของผู้คนรอบข้าง พากันเหลียวมองมาเป็นจุดเดียว เสี่ยสินไม่ทราบว่าอุยเจียนวางแผนคิดร้ายต่อตนเองแต่ทราบว่ามันติดตามพ่อค้า ชื่อทัวปาหมิงเต๋อมายังแดนสี่วี เมื่อครู่มันพอพบเห็นทัวปาหมิงเต๋อก็เกิดความตื่นตัวสำรวจดูเที่ยวหนึ่งแต่ไม่เห็นอุยเจียนแม้แต่เงา ค่อยคลายใจลง เข้าใจว่าทัวปาหมิงเต๋อไม่ได้นำอุยเจียนมาด้วย คิดไม่ถึงในยามนี้ ทั้งสองเผชิญหน้ากัน อุยเจียนต้องส่งเสียงร้องออกมาอย่างลืมตัวพริบตานั้นทั้งสองกลายเป็นจุดสนใจของผู้คนรอบข้าง เสี่ยสินต้องด่าทอในใจ ตัวโง่งมเช่นนี้ทำงานในกรมความมั่นคงแผ่นดินได้อย่างไรเฮ้ย ทัวปาหมิงเต๋อกำลังสนทนากับพ่อค้าอีกคนหนึ่ง พอได้ยินเสียงจึงเหลียวหน้ามาเห็นกวนซื่อของตนเองหูชีเมื่อมองพ่อค้านามเสี่ยสินส่งเสียงร้องราวกับเห็นผีสางต้องขมวดคิ้วแล้วกล่าวว่าหูชีเป็นไรแล้ว เรา เรา วีเจียนยามกระทันหันไม่ทราบตอบอย่างไรดีอิงจ้านกับซุนเมี่ยวอี้ที่ห่างไปเห็นเช่นนั้นก็หน้าซีดเผือดลงเสียสินใจเขม็งตึงเครียดไม่รอให้วีเจียนเอ่ยปากชิงโถมเข้าไปตะปบขวาคอเสื้อของวีเจียนตวาดว่าบัดซบเป็นเจ้าวีเจียนเมื่อมองดูเสี่ยสินที่โกรธแค้นคิดอ่านในใจมันจะไหนเดือดดาลถึงเพียงนี้หรือว่ามันทราบว่าเราขายมันทิ้ง นึกถึงตอนนี้เสี่ยสินก็ตวัดมือตบฉาดใส่ด่าทอว่า บัดซบต่อให้หลบหนีอย่างไรในที่สุดยังถูกบิดาหาพบ เจ้าแซงเป็นหน้าเวทนาขอพึ่งพาอาศัยเรา เราเห็นเจ้ามีไหวพริบปราดเปรียว ทั้งรู้จักหนังสือจึงใช้สอยเจ้าเจ้ากลับสนองคุณด้วยโทษ ทั่วป้าหมิงเต๋อรีบสาวเท้ามาห้ามปรามว่า เสี่ยเซียนเซิง โปรดหยุดมือ มันเป็นกวนซื่อนามหูชีท่านใช่จดจำคนผิดหรือไม่เสี่ยสินพานตบอย่างหนักหน่วงกว่าเดิมส่งเสียงดังกว่าเดิมว่าหูชีเจ้าเปลี่ยนชื่อเป็นหูชีตั้งแต่เมื่อใด ตอนแรกที่อ้อนวอนบิดารับอุปการะเจ้าไม่ใช่เรียกว่าวีเจียนหรอกหรือ ตัวบัดซบเจ้าเกาะแกะแท้โลมเจี้ยอี้ หมายถึงน้าสาวแซ่เจี้ย ที่ทำงานปะเย็บเสื้อผ้าในบ้านเรา จนนางตั้งครรภ์ขึ้นมาดังนั้นกลัวว่าถูกเปิดโปงกลับขโมยเงินของบิดาหลบหนีจากมาเสี่ยสินแม้ยั้งมือไหว แต่หลังจากตบหน้าหลายฉาดก็ตบจนสองแก้มอุยเจียนบวมเป่งขึ้นมา ราวกับเป็นหัวสุกร ที่ด้านข้างมีคนเข้าใจภาษาฮั่นพอฟังต้องกวาดมองอุยเจียนอย่างเหยียดหยาม ผู้ที่ไม่เข้าใจว่าพวกมันโต้เถียงอันใดก็สอบถามจากผู้อื่น ทั่วปาหมิงเต๋อรับฟังจนขมวดคิ้วเมื่อครู่อุยเจียนไม่รอให้งานเลี้ยงเริ่มขึ้นก็หอบหิ้วสาวงามจากไปถึงแม้ว่ามัน ไปแจ้งต่อตนเอง แต่ทั่วปาหมิงเต๋อยังนึกดูแคลนปีศาจราคะเช่นนี้อยู่บ้าง ยามนี้พอฟังวาจาเสี่ยสินก็เชื่อโดยสนิทใจ จากปากคำเสี่ยสินบวกกับคำบอกเล่าของหูชีเองคาดว่าหูชีผู้นี้ ติดหนี้พนันที่บ้านเกิดหลบหนีออกนอกด่านตอนแรกพอพึ่งพาอาศัยเสี่ยสินสุดท้ายลักลอบได้เสียกับสตรีที่ปะเย็บเสื้อผ้าในบ้านเสี่ยสินหอบทรัพย์สินเจ้าของบ้านหลบหนีนับว่าทั้งหมกมุ่นการพนันทั้งมากกามคุณละโมบสมบัติประพฤติมิชอบทัวปาหมิงเต๋อถึงกับคิดเตะวีเจียนออกไปแต่ว่าคนผู้นี้ยังมีประโยชน์ใช้สอยมีอาจไม่ปกป้องมันจึงกล่าว มีเรื่องเช่นนี้เสี่ยสินเซียนเซิงโปรดระงับโทสะนี่เป็นงานเลี้ยงของอาเก๋อซือเซียนเซิงไม่ควรรบกวนแขกเรือทั้งหลายขอให้ท่านปลดปล่อยมันแล้วค่อยว่ากล่าว ขณะที่เสี่ยสินด่าทอตบตีอุยเจียนสายตาก็จับจ้องมองดูอุยเจียนมันเชื่อว่าด้วยแววตาและถ้อยคำของตนเองอุยเจียนคงร่วงรู้ฐานะตนเองบวกกับเรื่องราวที่ตนเองแต่งขึ้นมาเพียงพอกับการอธิบายท่าทีเสียกริยาของอุยเจียนดังนั้นทัวปาหมิงเต๋อพอเอ่ยปากมันก็คลายมือออกเสี่ยเซียนเซิงหูชีอุยเจียนผู้นี้ ทัวปาหมิงเต๋อไม่ทราบว่าชื่อใดเป็นชื่อจริงของเจ้าผู้นี้ จึงยักไหล่คราวหนึ่งกล่าวว่าตอนนี้มันเป็นคนรับใช้ของเรามีเรื่องใดสมควรรับผิดชอบแทนมันหากเสี่ยเซียนเซิงต้องการค่าชดใช้เสี่ยสินโบกมือกล่าวอย่างขุ่นเคืองไม่คลายว่า ทัวปาเซียนเซิงเราไม่ได้ขัดสนเงินไม่กี่เหรียญนั้น เพียงแต่พอพบเห็นตัวบัดซบนี้ก็มีโทสะขึ้นมา คนผู้นี้ประพฤติชั่วช้าทัวปาเซียนเซิงยังคงระมัดระวังให้มากไว้ทัวปาหมิงเต๋อรับคำติดต่อกันจากนั้นก็กล่าวโป้ปดว่าแต่ว่ามันมีส่วนช่วยเหลือเราเราสมควรให้โอกาสมันกลับตัวกลับใจสักครั้ง จะอย่างไรเราจะจดจำคำเตือนของเสี่ยเซียนเซิงไว้กล่าวจบก็ถลึงตาใส่อุยเจียนดุว่ายังมีรีบไสหัวออกไปอีกหรืออุยเจียนยกมือกุมแก้มที่บวมเป่งจากไปดุจสายลมหอบหนึ่งสวอหยาเออฮากับอาเก๋อซือและพวกที่อยู่ห่างไปเห็นที่นี้เกิดเรื่องขึ้นต้องกวาดตามองมา ฮาเออพาเก๋อซือรีบรุดมาสอบถามเรื่องราวจากนั้นก็กล่าวด้วยความไม่พอใจอยู่บ้างว่า วันนี้เป็นงานเลี้ยงวันเกิดของอาเก๋อซือเซียนเซิง ยังมีแขกเช่นสวอหยาเอ๋อฮาเจียงจวินอยู่ด้วย หากว่าเป็นเรื่องของบ่าวไพร่ขอให้เซียนเซิงทั้งหลายสะสางเป็นการส่วนตัวไม่เช่นนั้นท่านทั้งหลายจะเป็นแขกที่สถานที่นี้ไม่ต้อนรับจากนั้นเพื่อผ่อนคลายบรรยากาศอาเก๋อซือสั่งให้นักดนตรีที่ห้องข้างบรรเลงดนตรีเหล่าบุรุษสตรีจับคู่กันเต้นรำผู้ที่เต้นรำไม่เป็นก็ปลีกตัวไปนั่งที่ห้องข้างฮาลีนำสาวงามผิวดำอาวมี่มานั่งที่ข้างกายเสี่ยสินสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเสี่ยสินพ่อบอกต้นสายปลายเหตุออกไปฮาลีอดหัวร่อฮาฮาไม่ได้วีเจียนยกมือกุมแก้มออกจากห้องโถงจัดเลี้ยงไปค่อยมีสติแจ่มใสขึ้นมาบ้าง นึกคาดเดาสาเหตุที่เสี่ยสินปรากฏตัวในที่นี้ออกได้ในความคาดคิดของมันมันแพร่งพรายร่องรอยของเสี่ยสินออกไป จนเสี่ยสินเผชิญการซุ่มโจมตีจากทหารม้าของเทียมู่เอ๋อจากนั้นเตลิดหลบหนีโดยไม่จำแนกเส้นทาง สุดท้ายหลบหนีมาถึงที่นี้ แต่ว่าเสี่ยสินความจริงเป็นเป้าหมายที่เทียมู่เอ๋อคิดกำจัดข้าฉะไหนกลับกลายเป็นแขกผู้มีเกียรติของคนบุญหนักศักดิ์ใหญ่ฝ่ายเทียมู่เอ๋อวีเจียนขบคิดไม่เข้าใจว่าเสี่ยสินทำได้อย่างไรเราออกอุบายเสนอแผนการสุดท้ายเพียงเป็นคนวิ่งเต้นรับใช้ที่ข้างกายทัวปาหมิงเต๋อ มันผลักดันตัวเองขึ้นถึงขั้นนี้ได้อย่างไร มิน่าเล่ามันมีชื่อเสียงกระเดื่องดัง สมเป็นบุคคลรุ่นก่อนของกรมความมั่นคงแผ่นดินอย่างแท้จริง วีเจียนได้แต่ปลอบใจตัวเองเช่นนี้ พอครุ่นคิดสืบต่อต้องฝืนยิ้มออกมากรมความมั่นคงแผ่นดินกับฝูกัวกงมีความแค้นที่ไม่อาจร่วมฟ้าเดียวกันใต้เท้าจี้ใช้ความพยายามทั้งมวล ยังโค่นหยางซุยไม่สำเร็จแต่ตอนนี้ขอเพียงมันออกปากคำเดียวขอเพียงกลับไปยังห้องโถงจัดเลี้ยงเปิดโปงศักฐานะของหยางซุยหยางซุยต้องตายโดยไร้ที่กลบฝังหากเปลี่ยนเป็นเวลาและสถานที่อื่นมันจะไม่มีโอกาสเช่นนี้อีกไม่มีขีดความสามารถเช่นนี้อีกแต่ว่ามันทำไม่ได้ทั้งยังต้องช่วยปกปิดให้กับเสี่ยสินเล่นละครร่วมกับเสี่ยสินวีเจียนมีความแค้นส่วนตัวกับเสี่ยสินขอเพียงให้โอกาสแก่มันมันจะจ้วงแทงใส่เสี่ยสินดาบหนึ่งแต่ตอนนี้อยู่ในสถานการณ์แปลกพิเศษพวกมันมีศัตรูร่วมกันมันสามารถใช้สอยศัตรูผู้นี้ให้เป็นดาบที่ฆ่าคนแต่ยากรับรองว่าดาบนี้จะไม่วกกลับมาฟันใส่ลำคอมัน ก่อนนี้มันแนะนำตัวต่อทัวปาหมิงเต๋อว่ามันมีญาติรับตำแหน่งนายทหารยศไปหู้อยู่ในด่านเจียอุยกวนแต่ไม่เคยพบกับฝูกัวกงมาก่อน หากเปิดโปงศักฐานะ ของเสี่ยสินก็ต้องเปิดเผยต้นสังกัดของตัวเอง วีเจียน แม้มีความแค้นกับเสี่ยสินแต่ก็เป็นการต่อสู้ชิงชัยของสองฝักสองฝ่าย หากว่าเป็นไปได้มันยินดียืมมือข้าศึกกำจัดศัตรูทางการเมืองของตนเอง แต่ไม่ใช่หมายความว่ามัน จะเข้าร่วมกับข้าศึกภายนอก ถึงอย่างไรอุยเจียนยังเป็นชาวฮั่นในสายตาของมันต้าหมิงเป็นศูนย์กลางของจักรวาล แว่นแขวนโดยรอบล้วนเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อน ชาติพันธุ์อื่นเป็นพวกบ้านอี้ ขณะที่การศึกระหว่างต้าหมิงกับเทียมู่เอ๋อใกล้ปะทุ จุดยืนของมันไม่เปลี่ยนแปลงมันยังยืนอยู่ฝ่ายชนชาติตนเองและบ้านเมืองตนเองดังนั้นมันไม่ทรยศต่อประเทศเปลี่ยนเป็นเข้าร่วมกับข้าศึกถึงกับเปิดเผยต้นสังกัดของตนเองเพื่อกำจัดข้าเสี่ยสิน อีกประการหลังจากเผชิญหน้ากับเสี่ยสิน ก็ไม่อาจปกปิดศักฐานะอีกต่อไป ก่อนนี้มันอยู่ที่มืดเสี่ยสินอยู่ที่สว่างเสี่ยสินไม่ทราบว่ามันทำอะไรแต่ตอนนี้ผิดแผกแตกต่างทั้งสองล้วนอยู่ที่สว่างหากว่ามีคนจดจำออกว่าเสี่ยสินเป็นกัวกงของต้าหมิงจับตัวเสี่ยสินไว้เสี่ยสินจะนึกออกว่ามันเป็นคนขายตนเองหากเสี่ยสินแหวงกัดใส่เหล้ามันต้องการชีวิตของเสี่ยสินแต่ยังไม่คิดพลีชีพตนเองบิดามารดาบุตรภรรยามันล้วนอยู่ในแผ่นดินจงหยวนอนาคตของมันก็อยู่ในแผ่นดินจงหยวนต่อให้ฟาดมันจนตายก็ไม่ยอมเป็นสุนัขรับใช้ของพวกม่านอี้ดังนั้นมันในตอนนี้คิดรักษาตัวรอดก็ต้องปกปักรักษาเสี่ยสินไว้เรื่องราวในโลกช่างแปลกพิสดารนักขณะที่วีเจียนนึกรำพึงรำพันถั่วปาหมิงเต๋อก็ปลีกตัวออกมาเห็นมันยืนซึมเศร้าอยู่ใต้ระเบียง จึงขมวดคิ้วพลางเดินเข้าไปแล้วกล่าวว่า หูชีอืมท่านเรียกว่าหูชีจริงๆวีเจียนตะกุกตะกักว่าเราแย่เราเราความจริงเรียกว่าวีเจียนทั่วปาหมิงเต๋อกล่าวว่าอย่างนั้นที่เสี่ยเซียนเซิงกล่าวมาก็วีเจียนคล้ายคนใบ้อมบรเพชรได้แต่กล่าวว่า ถูกแล้วผู้น้อยเลอะเลือนงมงายชั่ววูบตอนนั้นโอ้เหล่าแย่จะได้ถามแล้วผู้น้อยละอายยิ่งมันไม่ทราบว่าเสี่ยสินอธิบายต่อผู้อื่นอย่างไรเกรงว่าคำบอกกล่าวของตนเองไม่สอดคล้องกับเสี่ยสินได้แต่ใช้คำละอายใจยุติความหลังช่วงนั้นทัวปาหมิงเต๋อนึกเหยียดหยามในใจปากกลับหัวร่อฮาฮาแล้วกล่าวว่า <laughs> พวกท่านชาวฮั่นนี้มีคำกล่าวว่าวีรบุรุษยากผ่านด่านหญิงงามบุรุษกระทำผิดเพราะสตรีควรแก่การให้อภัย <laughs> วีเจียนรีบกล่าวว่าขอบคุณเหล่าแหย่ขอบคุณเหล่าแหย่ ทั่วป้าหมิงเต๋อแซงเป็นใจกว้างแล้วกล่าวว่า ท่านกลับไปพักผ่อนก่อนเถอะหลังจากนี้ค่อยหลบหน้ามันอืม ท่านสามารถเสาะหาหญิงสาวอีกนางหนึ่งหญิงสาวในที่นี้ล้วนงดงามยิ่ง วีเจียนกล่าวเสียงละห้อยว่า ขอบคุณน้ำใจของเหล่าแหย่ ไม่ไม่ต้องแล้ว พลางก็ประสานมือต่อทัวปาหมิงเต๋อจากไปอย่างซึมเศร้า อื่นๆไม่กล่าวถึงอย่างน้อยมันไม่ทราบว่าเสี่ยสินมีกองกำลังเท่าใดหากว่าเสี่ยสินประสบเพศภัยในที่นี้เป็นที่คาดหมายได้ว่าบิดามารดาและบุตรชายอายุสองขวบต้องถูกตัดศีรษะบุตรีทั้งสองนางต้องถูกผลักไสเข้าหน่วยเจี้ยวฝังซือกลายเป็นนางคณิกาของทางการตอนนี้มันต้องปกป้องคุ้มครองบุคคลที่มันคิดใคร่ฆ่าที่สุดจะให้มันทนทานได้อย่างไร